สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองบัว ตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษ มาพบกับรำสะเองนะครับวันนี้ช่วงสุดท้ายนะครับนี่เพิ่นกำลังกินสมกินแซวแล้วเนาะที่ บูชาเก็บดอกไม้ได้ครับบัดนี้ นายกสุดท้ายนะครับ บรรยากาศวิธีความเชื่อของพี่น้องบ้านหนองบัว เทื่อแรกเด้อครับที่มาบ้านหนองบัวมื้อนี้เอาเบิ่งบรรยากาศกันครับมื้อนี้ ช่วงสุดท้ายนะครับ ในการ เอิ้นว่าเก็บดอกไม้นะครับเนาะ มือกล้องจากบ้านกอบ้านหอยนะครับหมอแค้นผู้แม่นจาก บ้านทุ่งชัย อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับช่วงสุดท้ายนะครับ เอาลงแล้วครับลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว โอ้ลมแห้งนะครับ
บ่มีแก้วแนวที่น้อลูกผู้พอง คำเอ้ยให้เจ้าหอผู้เหมามา ใจไว้ ให้เจ้าซ้ำซ้ำมาซ้ำไปให้ตลอด ให้ได้ยอดซ้อฟ้าไปตอน แม่เฮา ละ โอ้เดนอมาสิตามใจเจ้าบ่มีผิดเจ้าจากบาทขอให้ได้มักเจ้าข้าวน้อยจังคอยเศร้า นั่น ลาคำเอ้ยกันมันเจ้าเก็บแกงให้ถอยออกลีลาคันมันเจ้าเจ็บขาให้ถอยออกลอยเจ็บเล็กๆน้อยๆไปจอยลำบ่คอยนั่น เจ้าผู้พัวดอกเต็มเกินไปนอหรือว่าไป ครับเอ้ยเจ้าผู้พัวดอกพ่อพ่อแล้ว บ่เป็น ตกมาว่า เพิ่นนั่นว่าเนาะ ตัวดอกเต็มว่าเต็มใจเจ้าจากเตือ เจ้าผู้ปัวดอกพ่อพ่อแล้วบ่เป็น โอ้เด้น้อยจังว่าในสวนกวางสวนดอกมาลา แม่นเพิ่นมีผู้เผาเจ้าของสวนหรือว่าบ่ คันบ่มีคนเผาสิเก็บเอาเจ้าง่ายง่าย เอามาลำเอ้ยคันมันมีผู้เผาขอเจ้า
<laughs>
โอ้เด้น้อ เร็วๆเอ้ยคอยสิพาเจ้าไปขอดอก ไปขอน้ำยาจ้อมสวนพุ่นละเนาะ ขอไป เนี่ยสิไปขอไฟหยังยาก็อยู่แถวนี้ โอ้ย สันตีคันว่าไปก็บ่ไปนำ คนปึกเนาะ กันปึกคือว่านั่นล่ะ
เอาลงเป็นกลุ่มกันแล้วครับบัดนี้ ได้เวลานะครับ ก่อนสีอำลาพาจาก นะครับมื้อนี้เนาะ บ้านหนองบัวผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณ อ้าวลงจนได้ครับลงแล้วบัดนี้ครับ ได้เรื่องเลยครับ มาเป็นหมู่เลย
เออมาหมดจุ่มหมดซุ่มหมดหมูนี่ล่ะ ยามเว้นแดดมันฮ้อนมากคำๆก็เอา
เอาลงอีกแล้วครับ ลงอีกแล้วเอาโอ้ เอา <laughs> แน่นอนเลยครับ ของแท้ของแท้ครับ สู้กันบ่ได้เลย โอ้ ของแท้ของแท้ครับ โอ้ นั่นสไตล์การลงของ เอ่อคุณป้าเสื้อขาวนี่แน่นอนดีท่าน ลงแห้ง
บ่ได้บ่ได้ค่าเครื่องมาพักไฟ
ผมเคยไปเห็นเพิ่นลงแล้วหลายหมู่อ่าหมู่บ้านที่เพิ่นลงนะลงแห้งลงแห้งนี่ลงแบบบ่ฮู้โตครับนี่เอา แห้งกว่าหมู่เลยบัดนี้ไม่ขโมยซีนเพิ่นเบิดเลยบัดนี้ โอ้ นั่นนะครับ โอ้ห่านกล้วยเลย <laughs> แน่นอนอีหลี คุณแม่ครู่เพิ่นครับ <laughs> แม่ครู่วันเดือครับเก้าสิบกว่าปี เอา วิถีชีวิตความเชื่อ อ่าพี่น้องชาวบ้านหนองบัวเฉพาะกลุ่มนะครับตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ